สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม crazykorn นะครับอยู่กับเกม Ragnarok X Generation นะครับผม Next Generation X นะครับ ROX นั่นแหละนะครับก็อันนี้เป็นในรูปแบบ closed beta นะมีภาษาไทยด้วยนะครับผมไปดูกันว่า มันเป็นอะไรยังไงนะจริงๆเกมก็คนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่ามัน เป็นอะไรยังไงนะเดี๋ยวพาไปดูกันคร่าวๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะฮะอันนี้ก็จะเป็นฉบับ closed beta นะจ๊ะมาถึงก็สร้างตัวละครก่อนนี่เล่นไปหน่อยๆนะครับผมภาพก็น่ารักสดใสกันเลยทีเดียว นะครับ นี่ มีทรงผมทรงผมอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังมีอัน unlock อยู่นะ ก็คือคงต้องไปทำ quest หรือไปซื้อนะไม่รู้เหมือนกัน นะฮะประมาณนี้แล้วกันตัวละคร นี่ชายหญิงนะฮะ มีหมดเลย นะครับผม อะไรประมาณนี้ นะฮะเข้าไปแล้วก็จะเป็นตามเนื้อเรื่องนู่นนั่นนี่นะครับผมแล้วก็มี quest ให้ทำนะครับเข้าไปดูกันเลย เอาละครับเข้ามาแล้วนะครับผมนี่เป็นไงภาพน่ารักใช้ได้เลย นะครับผมก็มีระบบตัวเกมเหมือนเกม Ragnarok Eternal Love แหละก็กดปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปตาม quest เห็นไหมฮะ ตามนี้เลยส่วน skill ก็จะมีเหมือน2ช่องให้ก็ใช้ประมาณได้8 skill แล้วกัน นะครับประมาณนี้มี motion ให้นี่ นะครับ motion เยอะเลย นะมีท่าทางด้วย นะครับก็ ดีนะมีลูกเล่นเยอะระบบถ่ายรูปนะครับผมมีเหมือนกัน
Adventurer, you've come at just the right moment.
นะอ่านเนื้อ เรื่องก่อน
Meow.
นะระบบถ่ายรูปมีเหมือนกันนะครับผม นี่ถ่ายแบบ freedom ฟรีอะไรก็ไม่รู้ ชึบชึบ อะไรทำนองนี้ นะครับมีปรับเปิบอะไรได้หมดนะฮะนี่เห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลย ซูมเข้าซูมออกอันนี้คืออะไรเนี่ยนั่งสมาธิ <laughs> หมุนภาพเพิ่มได้หมด นะประมาณนั้น แล้วก็มี 3D 2.5D นะ 3D ก็แบบหมุนกล้อง ได้ เยอะนะครับผมส่วน 2.5 ก็จะประมาณนี้ หมุนได้แค่นี้ นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะ ส่วนจำกัดอันนี้คืออะไรนะครับมันคือ quest นะครับผมไม่มีอะไรมากแล้วก็ระบบ auto นะเหมือนเกมRagnarok เวอร์ชันอื่นแหละก็เนี่ยครับกำหนดค่าต่อสู้ นะครับผมนี่ auto ทั้ง map เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมปกป้องเพื่อนพ้องไหมนะครับสำหรับพระนะครับหรืออะไรยังไง นะครับตามนี้เลย การไล่ตามปกติหรือจะตามลำดับ skill นะครับผมก็ตามนั้น skill ที่กำหนดเองนะครับก็มันจะมีเลื่อนได้ด้วยแหละ นะครับผมแบบประมาณนี้ เนี่ยเอาไปลากปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะมีเหมือนแบบว่า ช่องหลายสล็อต คือมันจะทำให้ใช้ skill ได้เยอะขึ้นนะแบบนี้เห็นไหม นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เพราะใช้ได้8 skill มันก็น้อยไปไงอะไรทำนองนั้น นะครับผมไปครับผม ทำ quest กันต่อ
Being one with nature is the very essence of fishing.
เนื่องอันนี้อะไร เนี่ย quest ส่งปลานะก็ต้องไปตกปลากันนิดนึง
Meow.
นะครับผม ประมาณนี้นะquest หลักมันบอกว่าให้ถึง ตอนนี้มันบอกว่าให้ถึงเลเวล30ใช่ไหมแต่ว่าเรายังไม่ถึงเลเวล30เราจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมก็ไปที่ เดี๋ยวนะ จำไม่ผิด นี่ไปที่ Carnival นะครับเดี๋ยวอันนี้ค่อยพาไปดูนะ Carnival ก็เป็นพวกเนี่ย quest ต่างๆเห็นไหมรับรางวัลไปดูจับ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะม้าหมุน นะฮะเดี๋ยวพาไปดูนี่มี quest รายดันด้วยนะครับก็อย่าลืมลง นะฮะแล้วก็ Odin Blessing อะไรต่างๆนะ Odin Blessing หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันคืออะไรนะครับผมก็คือพวกได้เนี่ย เซนนงเซนนี5เท่า EXP 5เท่าไว้ฟาร์มนั่นแหละ
My only wish is to bring you happiness.
นะครับ นี่คืออะไร เฮ้ยมันคืออะไรวะ ต้องซื้อใช่ไหม Carnival อันนี้ ม้าหมุนเดี๋ยวลองซื้อกันนะครับ
My only wish is to bring you happiness.
อันแรกก็ได้มั้ง ชิงซื้อสำเร็จ ไปดิ
My only wish is to bring you happiness.
แล้วยังไงกูต้องไปทำอะไร ปึ๊บคุยกับเองใช่ปะ
The moon, beautiful, the moon, beautiful wine and a lute.
ไม่ใช่เว้ย
I'll hold her memories close at heart.
มันคืออะไร ร้านสวนสนุก
My only wish is to bring you happiness.
ซื้อแม่มเลยขึ้น <coughs> ยังไงต่อ ผมจะไปเล่นม้าหมุนตรงไหนอ่ะ ผมไปซื้ออีเดน สามารถ ถ่ายรูปที่นี่
My only wish is to bring you happiness.
ขายเทมไหม อ่ะช่างมันไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกัน นะครับนี่อ่ะก็มีคือเอาง่ายคือทำตรงนี้ หรือไม่ก็ลงดงลงดันให้แบบว่า quest หลักหรือว่ามันถึง30นะก็ทำ quest หลักต่ออะไรอย่างนี้ไม่ได้มีอะไรยากมากมาย ครับอาจจะพาไปดูกันอันไหนลงได้ก็ลงนะไม่ค่อยเป็นเหมือนกันอันไหนลงไม่ได้ก็ตามนั้นนะหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่ ครับผมระหว่างเดินก็ไปดูอันอื่นระบบอื่นบ้างมีระบบตลาดกลางนะครับผม ก็ หาตลาดขายหาตลาดซื้อได้ที่นี่ นะครับขายก็ได้ แล้วแต่นั่นเองเห็นไหมขาย ปุ๊บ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 
The Chamber of Commerce is at your service.
อะไรอย่างนั้น นะครับผม <coughs> ประมาณนี้แล้วก็ บอร์ดนะครับผม คืออะไรไม่รู้ก็รับรางวัลไปนะฮะ นี่เห็นไหม กดเข้ามารับรางวัลได้ตรงนี้นะครับผม เป็นพวกเช็คอินรายวัน นี่ เช็คสิเช็คย้อนหลังได้ไหม นี่เช็คแม่นไปเลย นะครับ VIP เติมเงินก็สามารถเปิดได้นะเปิดก็จะมี สิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับไปลองดูกันเอง รับรางวัลไปนะครับมีอะไรไหนให้อัพก็อัพไป นะครับอย่าไปสนใจอะไรทั้งสิ้น ปึ๊บ โอเคหมดแล้วมั้ง นะครับเมื่อกี้อะไรวะ
The Chamber of Commerce is at your service.
ไปดิเรา ทำ quest ดิ นี่ก็ไปทำ quest ครับผม กลุ่มร้านค้าอะไรเงี้ยยอมรับได้ทีละอันด้วย นะ quest มันก็จะปรากฏขึ้นมาครับอยู่ไหนวะ เป็น quest นี่มั้งเนี่ย
The Chamber of Commerce is at your service.
เห็นไหม มันก็จะบอกว่าให้ทำอะไรนะครับคุณก็ไปหามาเองละกัน เนี่ยมอบ ชอนชอนนะก็ ไปหา มา
The Chamber of Commerce is at your service.
นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ อันนี้คืออะไร ต้องเข้าคิวก่อนไม่เป็นไร ไปที่ Odin Blessing ครับผม เนี่ยก็เปิดนะครับมีการแบบว่าแนะนำจุดด้วยนะ ใครไม่รู้ก็เนี่ยคือมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะแต่แค่ quest บาง quest มันก็อื้อๆมึนๆนะครับผม คิดไม่ออกก็ไปตามเนี่ยฮะ ก็อาจจะดูว่าอย่าเพิ่งดิ <laughs> อาจจะดูว่า <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ คาถานะ เล็กกลางใหญ่นะครับเพราะค่า Odin Blessing มันแบบว่าใช้ตามขนาดนะครับขนาดเล็กก็จะ1ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด มันจะมีบอกแหละประมาณนั้นขนาดใหญ่ก็จะใช้ Odin Blessing เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมวิธีรับ Odin Blessing ก็ตามนี้ครับไปทำ quest board กับ อันนี้อะไรเนี่ยอยู่พอนเทล่านะครับผม อยู่ในพอนเทล่านะครับก็จะได้ Odin Blessing นะครับแล้วก็ quest board นะอันนี้ก็อย่าลืมทำนะครับผม เนี่ยมันก็จะวิ่งไปให้นะครับไม่เป็นไรอันนี้เราช่างมัน <coughs> มินิเกมครับผมไป ต่อเลย ไปดูว่ามันเป็นยังไง นะครับอันอื่นๆก็มีสมุดคู่มือนะครับเหมือน อันอื่นๆนะครับก็ ทำอะไรไว้ก็มารับด้วยนะครับหมายถึงทำ quest นะ เห็นไหมมี monster นะครับผมที่เคยสู้ก็ปรากฏเอา เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ต่อ เมื่อกี้ถึงไหนละ มีการ์ดด้วยได้การ์ดก็ตามนั้นแต่การ์ดมันก็จะไม่เหมือนนะไม่เหมือนแบบ ของ original เราก็ต้องเรียนรู้ใหม่กันหมด นะครับ NPC ทิปอันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ขายต่างๆมั้งคงไม่มีอะไรหรอก นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกัน นะฮะอันนี้คือ Kingdom Pass นะครับก็สามารถเลือกซื้อได้ก็จะได้ของที่ดีกว่าคน อื่นๆตามนั้นเลย
Being one with nature is the very essence of fishing.
สมมติปลาหลายชนิดนะฮะก็เนี่ยประมาณนี้
Meow.
<coughs> แข่งขันตกปลานู่นนั่นนี่ นะครับ
Being one with nature is the very essence of fishing.
เห็นไหม ก็คุณก็จะไป
Meow.
ตกปลาที่ไหนล่ะไปตกปลาก็คือ มันจะมีอันนี้ นี่ไลฟ์นะครับผมกดไปเลยตกปลาเห็นไหมไปหาปลาไปหลอมไป ขุดนู่นนั่นนี่นะครับผม ก็มีอะไรทำเยอะนะครับคาดว่าน่าจะทั้งวี่ทั้งวันกันแน่นอนนะครับผม mission board อ่ะที่ไม่มีอะไรทำ quest ตามบอร์ดแล้วก็อันนี้ quest อะไรวะ อ่ะลองเดินไปดู นะครับ ระหว่างนี้ก็มีเติมเงินอีเวนต์โค้ด beta นะครับผมไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่ โค้ด beta นั่นแหละ ตามหารางวัลนี่ผมยังไม่รู้เหมือนกันก็งงๆนะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน <coughs> อ่ะตรงนี้ครับผมเป็น XO Quiz นะครับเป็นการ
If you'd like to take part in the OX quiz, let me know and I'll sign you up.
ตอบคำถาม นะครับ ผม ก็อยากเล่นก็ลองลงทะเบียนนะ แต่ว่าเนี่ยคนมารอเต็มเลย
If you'd like to take part in the OX quiz, let me know and I'll sign you.
มันเหมือนมีเวลา มั้ง นี่อีเวนต์ ยังอะไรนะ
If you'd like to take part in the OX quiz, let me know and I'll sign you up.
อีเวนต์ยังไม่ เริ่มนะครับ อ่ะเริ่ม5 โมงถึงทุ่ม นะครับอันนี้ต้องมี guild arena ด้วย40นะ <coughs> guild order ก็ต้องร่วมเข้ากิลก่อนก็เน้นเข้ากิลนะครับส่วนใหญ่ นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเป็นดันนะครับก็ต้องไปลงนะหาของเพิ่มความเก่งให้กับตัวเอง นะครับแผนที่นะครับผมสามารถน่าจะจิ้มได้เลยมั้งจิ้มแล้วก็เดินไปไหนได้เลยก็ได้อ่ะ วาร์ปไปไหนซะแล้ว มาลงส่วน Isus นะครับเราจะไปที่ไหนวะเราจะไป Quest Dungeon รายวัน อ๋อมันที่เมืองนี้นั่นเอง โอเคระบบอื่นๆครับผมมีสัตว์ขี่นะครับนี่โปเรง อ๋อสเก็ตบอร์ดก็มานะครับก็ ดูเยอะดีนะ มีตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ด้วยนะครับคืออะไรก็ไม่รู้ นะครับผม เป็นไงโชโกโบ นะครับอ๋อนี่เต็มเลย อ๋อ หายไปอีกแล้ว วาร์ปกันอีกแล้วนะครับอ่านเดี๋ยวว่ากันปึ๊บ แป๊บนึงให้ดูระบบก่อน เดี๋ยวจะไปลง รับเหรอ เรื่องขับขี่คิงนอมระบบคู่รักอ๋อเป็นอย่างนี้เอง โอเคดูระบบอื่นๆไม่ใช่ดูระบบอื่นดูตัวอื่นอ๋อประมาณนี้ครับผมยังไม่ได้มีอะไรเยอะนะ โอเคโอเค ปึ๊บโอเคไปกันต่อฮะ Let's go มี skill ครับผม ระบบ skill เกมนี้ก็จะไม่ค่อยเหมือนกับพวก original นะ ก็ต้องอ่านใหม่ นะครับ ประมาณนี้ก็ up ได้เลย ผมก็ยังไม่รู้จะ up อะไรดี <laughs> นะครับผมระบบตู้เสื้อผ้าหรือ costume นั่นเองนะครับ ก็นี่เลยเต็มยศนะฮะนี่ไง อย่างแจ๋ว ก็มีค่า status ด้วยนะครับ ตามนั้น ดวงตาล่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นบอลนะ อ่ะ จับคู่เลยแล้วกันนะผม จับคู่อัตโนมัติไปนะฮะ เดี๋ยวค่อยจับคู่เรา ออกมาดูก่อน ตู้เสื้อผ้า อ่ะ มีทั้งหลังทั้งอะไรทั้งนั้นเลย อ่ะ มาแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยมาดูครับผม <laughs> ไปลงดันกันดูก่อนแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไง มันยังไงไหม มัน auto ไหมหรือยังไง เดินตามเพื่อนดีครับ นี่ ได้ไม่ต้องกดเอง ก็อื้อๆไว้นะ ไม่ต้องทำอะไรมาก โจมตีมัน นี่ auto ยัง แล้วก็เกาะเข้าไปครับผม <laughs> อย่างง่าย นะครับ ลดระยะ คือ skill หาย นี่ มีเราอยู่ข้างนอก อะไรก็ไม่รู้ช่างมันข้ามไปก่อน เราก็ตีไปนะครับผม option นะ มีตามนี้ นะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้ละ เดี๋ยวนะ เซต ไอ้นี่กูตรงไหนเนี่ยเดิม set auto อะ skill ปะ มีเรื่องด้วย เอาข้ามกันหมดครับ เราก็ข้ามมั่ง ไป ลุย โจมตี ตีไปครับผม อ๋อ มันเป็นแบบง่ายนะ ไม่น่าจะลงยาก ค่อยไปจัด skill ใหม่แล้วกัน งงๆอยู่ตอนนี้ อ๋อ นี่ตรงนี้ครับผม ประมาณนี้นะ ช่วย ตีตีตีให้มัน หลบสิครับ มันมีพระอยู่ไงมันมีพีท พีทอยู่ไอ้พีทดี สบายมาก โอ้โหฟ้า โจมตีมันเดินหลบ หลบไม่ทันนะผม โจมตี โจมตีมึงอะแหละ ทำไง อ๋อ อือหือ ก็มึนนะ กดโง่ๆไป อ่ะลงดันก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ก็เพลินๆไปอีกแบบ <coughs> แต่ต้องไปดูค่านี่ด้วยนะแบบว่าไอ้ตรง skill มัน delay มันจะเยอะภาคเนี้ยเยอะมากนะต้องไปใช้ค่า ต้องไปดู status พวกค่าไล่เร็วอะไรเงี้ย ไอ้ค่า delay มันต้องไปหา item พวกนั้นนะครับ นะเดี๋ยวไปดู item อีกทีหนึ่ง นี่ ปลดล็อกอะไรสักอย่าง ลองสวมใส่ดูซิ กูก็ไม่ได้ MVP หรอกบ้าบอ ก็ได้ของไปไป let's go อ๋อครับผม อ่ะประมาณนี้แล้วกัน วันหนึ่งเหมือนจะลงได้กี่รอบวะ ลงได้3ครั้งนะฮะก็ไปหาของหา skill นี่เห็นไหมมีของมีอะไร มีเนี่ยคาถามีอาวุธนะฮะมี อาวุธของเราใช่ไหมแอคนี่ไม่ใช่นี่หว่า เราต้องมีคาถานะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค หลักๆนะประมาณนี้ นะครับผมอ่ะมาดูเรื่อง status กันบ้าง มีคนชวนเข้าอีกแล้วนะครับผม ก็ยังไม่เข้าแล้วกันนะครับยังไม่ได้ตั้งใจเล่น <laughs> อ่ะอันนี้เป็น item ครับผมเนี่ยฮะก็สามารถไปตีบวกได้นะครับที่ร้านค้า มันจะ มีการสอนนะครับขี้เกียจสอนแล้วกัน นี่แล้วก็มีตรงนี้ นี่ไหมอัปเกรด HP พื้นฐานมันจะเป็นค่า เฮิร์ตค่าอะไรเนี่ยที่มันไล่ที่มันทำให้ delay มันไม่ มันพอดีกันนะไปลองดูกันละเองแล้วกัน โอ้ยเยอะ รูปฉายาครับผมนี่ตามนี้แล้วก็ status point นะครับแน่อัพได้เหมือนปกติจะเอาแบบแนะนำก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ได้หมดนะครับผม ยังไม่เข้าเว้ยแต่เราเอา int รัวๆไปก่อน คิดไม่ออกบอก int นะฮะ <laughs> เฮ้ยยังไม่หมด แล้วก็มีในเรื่องของ Clash นะครับผมนี่เป็น Priest เป็น High Priest นะฮะนี่ไง ก็ต้องรอดู นะครับว่ามันจะยังไงส่วนมองนี่ยังไม่เปิดนะ นี่น่ารักสดใสปุ๊บจ็อบ50ถึงจะเปลี่ยนคลาสได้นะครับก็ต้องตามนี้เลย โอเคแล้วก็ preset อันนี้คืออะไรหลังเปิดคลาส2ครับผมตามนั้น <coughs> ก็ไปฟาร์มกันละกันอ่ะแป๊บเดียวก็เลเวล27ละ นะครับ ส่วน item อุปกรณ์ อันนี้เป็น costume นะครับรายละเอียดอื่นๆก็ตามนี้ นะครับผม ส่วน item เดี๋ยวลองดูดิในนี้มีไหม <coughs> ต่อสู้อุปกรณ์ ใช่ไหมไม่มีอุปกรณ์ให้ดู มีแค่อัลบั้ม นี่ทำอะไรต้องถ่ายรูปใช่ไหม มีระบบถ่ายรูปทำไม เฮ้ยเราใส่สิ อันนี้ ไม่ใช่อันนี้มันคือ ใส่การ์ดครับผมตรงนี้ นะครับแล้วก็ อุปกรณ์นะฮะแล้วก็นี่สวมใส่ใช่ไหม กดปุ๊บมันก็จะมีอัปเกรดนี่นะครับเนี่ยมันก็จะเดินไปที่อัปเกรด <coughs> ไปตีบวกกันแหละ ไปบวกเลเวลนะครับเนี่ยให้มันเป็น10อะไรพวกเนี้ยนะครับบวกไปเถอะนะครับมันน่าจะโอนได้นะถ้าจะไม่ผิด นะฮะแล้วก็ มีอะไรอีก <coughs> อันนี้น่าจะเป็นใส่การ์ดนะอันนี้ enchant ก็ตีบวกนะครับ ตีบวกอัพเวลนะไม่เหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวพาไปดู quest นี่มันเอาออกได้บ้างได้ไหมเนี่ย รับมาเยอะเหลือเกิน นะครับตอนนั้น โอเคมาละ มีคนได้กงได้แกะแล้วอ่ะ นี่ครับผมจุดวาร์ปไปที่ไหนสักที่หนึ่ง มันก็น่าเล่นอยู่นะครับผมแต่ถ้าเดี๋ยวมีเวลาเล่นเราเพนแล้วกันแล้วก็ค่อยๆเล่น ชิวๆนะครับ27กว่าก็ เล่นแป๊บเดียวเลยมั้งจริงๆถ้าเล่นวันเดียวก็น่าจะเปลี่ยนได้นะถ้าใครรู้หลักรู้ที่เก็บเลเวลอะไรพวกนี้ นะฮะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ enchant ครับผมอันนี้คือเป็น
Odin will guide you.
ตีบวกใช่ไหม นี่เห็นไหมต้องมีหิน enchant นะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับส่วน up level นะครับผม อัพเลเวลอัปเกรด มันจะเป็นอีกที่หนึ่ง นี่ตรงนี้แล้วก็กดเลยอัปเกรดมีซ่อมอุปกรณ์ด้วยนะไม่รู้มัน
Just swing a sledgehammer 100 times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
คืออะไร นี่อัปเกรดนะผมอัพเลเวลก็ต้องใช้หินตัวนี้หาได้จากไหนครับผมนี่ get ไปเลย ตามนี้ฮะ เป็นไง ก็เขาบอกหมดแหละนะไม่ได้ยากอะไรมากมายถ้าใครมีเวลาเล่นก็จัดไป นะครับผม แล้วก็ทำอะไรบ้างอีก ไม่น่ามีแล้วมั้ง <laughs> นะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ฝากเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ Ragnarok X RX นั่นเองนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะ ฉลองเปิดโคเบต้าครับผมเข้ารับร่วมทันทีไหมตามนั้นช่างมันนะครับเรา เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมไปละสำหรับ ใครแฟนนะเราก็จัดไปเล่นได้เลยนะครับผม Let's go.